ตอนนี้น้ำก็เริ่มลดแล้วนะครับ รถเล็กก็ยังสัญจรไปมาได้อยู่ แต่ว่าด้านข้างถนนก็ยังน้ำยังลึกอยู่เหมือนเดิม วันนี้ครับเราจะมาลองชุดชามของ หอยทากซิ่งการวิ่งระยะทางยาวๆดูนะครับวันนี้ จะวิ่งไปกลับขอนแก่นร้อยเอ็ดดูสิครับว่าจะเหนียวหรือเปล่า ทดสอบความเหนียวของชุดชามชุดเม็ดกันนะครับ ไปกันเลยครับผม วันนี้วันหยุดนะครับรถค่อนข้างเยอะ แม่น้ำชีก็ยังสูงอยู่นะครับ ก็ถึงอำเภอโกสุมพิสัยแล้วนะครับใช้เวลาเดินทาง20นาทีโดยประมาณ จากบ้านมาถึงตรงนี้ เราจะมาดูกันครับว่า เราจะไปถึงนู่นจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับ ตั้งเป้าไว้ว่าไม่เกิน2ชั่วโมงจากบ้านไปนู่นนะครับ แต่ระยะทางมาดูกันตอนนี้ขี่มาแล้ว40กิโล จากนี้ไปสารคามก็ประมาณ40กิโล ประมาณนี้ครับดูครับว่าจะเหนียวไหมชุดชามหอยทากซิ่ง กับท่อผ่าอีกหนึ่งใบ ไปเลยครับ ตรงโกสุมตรงนี้ก็บึงกุยนะครับน้ำก็ท่วมสูง คนก็ออกมาตกปลากันเยอะเลยครับ เป็นพื้นที่รับน้ำมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอโกสุม แล้วก็จะไปเข้าสารคามร้อยเอ็ด จากโน้นครับน้ำ จะถึงทางเลี่ยงสารคามร้อยเอ็ดกันแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ36นาทีจากขอนแก่นนะครับ วิ่ง104 105มายาวๆเลยครับหอยทากซิ่ง สบายสบายครับผม ตรงไปก็จะเข้าตัวเมืองสารคามแต่เราจะเลี้ยวขวานะครับออกไปทางเลียบเมืองไม่เข้าไปในเมือง วิ่งสบายๆเลยครับผม ของเขาดีจริงนะครับผม ชนลมหนักๆ 23นะครับสารคามร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดอีก36กิโลครับ ผมว่าเส้นนี้ครับเป็นเส้นถนนตรงยาวแล้วก็เป็นถนนที่ค่อนข้างเรียบนะครับ ถือว่าสวยมากเลยครับระหว่างเส้นทางสารคามร้อยเอ็ดเส้นนี้ ทางตรงยาวระวังหลับใน ผมว่าเป็นถนนที่ดี เส้นหนึ่งเลยครับเส้นนี้ ไปครับผมตอนนี้ 11:48 นาที ใช้เวลาจากบ้านมา48นาทีแล้วตอนนี้ เราก็ข้ามเขตจังหวัดสารคามเข้าสู่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะครับตอนนี้ ใช้เวลาไป55นาที ทางหลวงก็ มาทำจุดพักรถ ให้ใหญ่รถใหญ่ให้พักนะครับทำค่อนข้างสวยเลยมีห้องน้ำ ให้เข้านะครับมีศาลาให้พัก มีที่จอดรถเยอะ มีร้าน อาหารด้วย โอ้โหครับค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวเราก็จะจอดพักกัน สัก5นาทีนะครับ ตรงข้ามมีปั๊มน้ำมัน ทางค่อนข้างใหญ่นะครับจุดพักรถตรงจุดนี้ เดี๋ยวเราพักกัน
นะครับแล้วเราก็พักเสร็จแล้ว5 นาทีเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อเลยครับ
เราก็ถึงทางเลี่ยงเมืองร้อยเอ็ดแล้วนะครับใช้เวลาไป1ชั่วโมง10นาที เราก็จะเลี้ยวไปแล้วครับระยะทางอีกประมาณ เกือบ60กิโลครับผม ตอนนี้ 12:14 น.ไปกัน ก็ทำถนนกันยังไม่เสร็จนะครับ ใช้ความเร็วไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่ายัง ไปได้เรื่อยๆ ถ้าทำเสร็จแล้วน่าจะเป็นถนนที่สวยอีกเส้นหนึ่งเลยครับเส้นนี้ วันนี้ใช้เวลาบนรถมาแล้ว1ชั่วโมง19นาทีนะครับจากนับปั่นรถ วิ่งมาแล้ว128กิโล ตอนนี้เราก็จะถึงบ้านแล้วนะครับใช้เวลาเดินทางมา1ชั่วโมง38นาที ตีไป1ชั่วโมง40นาทีโดยประมาณครับ ถือว่าเร็วใช้ได้เลย ถึงบ้านคุณแม่แล้ว